สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องกล่องอัจฉริยะช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้ป่วยในขณะเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำ ผมเด็กชายธนาทรัพย์ผู้พิมพ์
ผมเด็กชาย JIRAJED KEAWDUANG
โรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์เกียรติทิพย์เจ้าสิริมาทางแนวคิดในการประดิษฐ์ จากการศึกษาค้นคว้า ทีมของเราพบว่าผู้ป่วยและผู้สูงอายุ มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำ เนื่องมาจากสุขภาพร่างกายของตนเอง รวมไปถึงห้องน้ำที่มีโอกาสชำรุดได้ ทีมของเราจึงเล็งเห็นปัญหาและได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา นั่นคือกล่องอัจฉริยะช่วยเหลือผู้ป่วยในขณะเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำ กล่องอัจฉริยะจะส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังผู้ดูแล ให้รีบเข้ามาช่วยเหลือผู้ป่วยในขณะเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำ เพื่อลดความรุนแรงของอาการบาดเจ็บ
วัตถุประสงค์ในการทำโครงงาน หนึ่ง เพื่อต้องการลดอาการบาดเจ็บของผู้สูงอายุและผู้ป่วยในขณะเข้าห้องน้ำ สอง เพื่อสามารถให้ผู้ดูแลรับรู้ว่าผู้สูงอายุขอความช่วยเหลือในขณะเกิดเหตุในห้องน้ำ สาม เพื่อศึกษาเพิ่มความรู้และเพิ่มทักษะในการวิจัยโครงงาน อุปกรณ์ในการทำโครงงาน ก็มีจำนวนหกอย่างครับ มีสวิตช์ มี power bank นะครับ มีโหนด เอ็ม ซี ยู มี buzzer นะครับ มีโมดูลบันทึกเสียง แล้วก็มีลำโพงนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ สวิตช์ก็ส่งคำสั่งไปที่โหนด เอ็ม ซี ยู นะครับ โหนด เอ็ม ซี ยู ก็จะส่งคำสั่งไปที่โมดูลบันทึกเสียงกับ buzzer นะครับ แล้วก็เมื่อสองตัวนี้ได้รับคำสั่งแล้ว ก็จะส่งคำสั่งไปที่ลำโพงเพื่อลำโพงกระจายเสียงออกมา อีกที่หนึ่งก็คือโหนด เอ็ม ซี ยู เนี่ยก็ส่งคำสั่งไปที่ Line Application นะเพื่อสามารถให้ Line Application แจ้งเตือนเราได้ และซึ่งต่อไปผมจะอธิบายหลักการทำงานของกล่องตัวนี้ และเมื่อผู้สูงอายุเนี่ยเข้าห้องน้ำเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำเขาก็จะทำการกดปุ่มนะครับ เมื่อได้ยินเสียงการเตือนที่ดังขึ้นน่ะ ผู้สูงอายุผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมาช่วยผู้สูงอายุได้ทันนะอีกกรณีหนึ่งก็คือ จะมีการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ แอปพลิเคชันครับ ซึ่งสามารถให้ญาติผู้สูงอายุเนี่ยมาช่วยลงลงมาช่วยผู้สูงอายุได้ทันนะครับ ซึ่งเมื่อได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ทำการดึงสวิตช์ลงนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ไม่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเราใช้แผ่น corrugate กับพลาสติกนะครับ ซึ่งแผ่น corrugate กับพลาสติกเนี่ยก็สามารถนำไป reuse รีไซเคิลได้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ผลิตตัวนี้เนี่ยก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ก็ไม่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมในระยะเวลาสั้น เรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้ก็มีความปลอดภัยสูง เพราะว่าเราใช้ไฟจาก power bank เราไม่ได้ใช้ไฟบ้านถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ
ประชากรตัวอย่างที่เราได้นำไปทดลอง ได้แก่ผู้สูงอายุและผู้จำนวน ห้า คน และผู้ดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยอีกจำนวน ห้า คน อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลอง หนึ่ง อุปกรณ์ทดลองแบบ Arduino และอุปกรณ์ทดลองแบบอิเล็กทรอนิกส์ สอง โทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน สาม แบบสอบถามและแบบจดบันทึก การเก็บรวบรวมข้อมูลจากการลงพื้นที่สำรวจ พบว่าผู้ป่วยและผู้สูงอายุมีอัตราการเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำค่อนข้างสูง เนื่องด้วยปัญหาด้านสุขภาพของผู้สูงอายุและผู้ป่วยรวมไปถึงห้องน้ำที่มีโอกาสชำรุดที่อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ ผลการประเมินพบว่า การนำกล่องอัจฉริยะนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงอยู่ในระดับที่มาก ส่วนเรื่องสามารถนำไปต่อยอดอยู่ในระดับที่มากเช่นกัน ส่วนเรื่องความคงทน ความสวยงาม และรูปร่างสีสันอยู่ในระดับปานกลางครับ ประโยชน์ที่ได้รับนะครับ หนึ่ง สามารถแจ้งเตือนไปยังผู้ดูแลและญาติให้เข้ามาช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้ป่วยได้ สอง กล่องอัจฉริยะของเราสะดวกต่อการเคลื่อนย้าย สาม กล่องอัจฉริยะของเรามีราคาไม่แพง ผู้ที่มีรายได้กำลังทรัพย์น้อยก็สามารถซื้อนำไปใช้งานได้ สี่ เราได้รับความรู้ในการทำโครงงานมากขึ้น ห้า กล่องอัจฉริยะนี้มีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุและผู้ป่วยเอง เพราะสามารถช่วยชีวิตเขาได้ และเราจะนำกล่องอัจฉริยะนี้ไปพัฒนาต่อยอดในอนาคตให้มีรูปแบบทันสมัยและมีรูปลักษณ์ที่แปลกใหม่ขึ้น และเราจะผลิตขายในรูปแบบออนไลน์เนื่องจากกล่องอัจฉริยะมีราคาไม่แพงครับ ทางกลุ่มของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ